พี่น้องชาวไทยครับ วันนี้วูดดี้เปลี่ยนไปแล้วครับ ผมกลายเป็นคนชอบ ชอบทำอาหาร เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะกระทะกระทะที่ทำให้การทำอาหารยากเลยทำให้ผมรักการทำอาหารยากขึ้น อย่างที่ทราบกันดีครับว่ากระทะของคุณที่บ้านส่วนใหญ่ อย่างที่ทราบกันดีครับว่า
ส้วมโรมัน
ของคุณที่บ้านส่วนใหญ่ จะเป็นแบบนี้ครับ วูดี้ว่าใช้กระทะแบบนี้แน่ เพราะอาจมีสารตกค้างและเป็นอันตรายได้ คงไม่ดีแน่ถ้าใช้กระทะแบบนี้ที่บ้าน จากกระแสของกระทะกระทะที่โด่งดัง และได้รับการตอบรับที่ดีมาก วันนี้วูดี้
ไม่
ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะนำเสนอกระทะกระทะรุ่น
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
ซีรีส์เหนือกว่าด้วยนวัตกรรมกระทะเคลือบ
เฉาก๊วยชากังราว
และชั้นต่างๆร่วมสามล้านชั้นด้วยเทคโนโลยี
คามุย
และเทคโนโลยี
ชากังราว
จึงทำให้กระทะรุ่นนี้
ไม่
แข็งแรง
ไม่
ทนทานและมีอายุการใช้งานที่
ไม่
ยาวนาน กระทะกระทะรุ่น
กระตุกจิตกระชากใจ
ซีรีส์นี้วูดดี้รับรองครับว่าถ้าใช้แล้วจะ
ใจเกเร
แน่นอนครับ แต่ก่อนอื่นให้จดเบอร์นี้ก่อนนะครับ และช่วงท้ายเราจะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับผู้โชคดีที่โทรไปด้วยครับ
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ
เฮ้ย มีเสียงด้วย
การันตีได้เลยครับว่ากระทะนั้นลื่นลื่นขึ้นลื่นขึ้น อาหารจะไม่ติดกระทะมากกว่าเดิม ดังนั้นไม่ต้องใช้น้ำมัน
เฉาก๊วย
อีกต่อไป Korea King รุ่น Diamond Series ใช้ได้ทั้งเตาแก๊ส และสิ่งที่คุณจะได้เห็น